สวัสดีครับ ผมซันต้านักเรียนเกียรติทองมา รับหน้าที่เป็นเจ้าของช่อง nakakima นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อ channel ใหม่แล้ว วันนี้นะครับก็จะมาเล่ารามเกียรติ์ตอนที่ หกสิบหก ครับ ชื่อตอนว่าศึกท้าวอัศกรรณ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังกันได้เลยครับ ท้าวอัศกรรณครับได้ยกทัพมารบกับพระราม แต่พระรามฆ่าไม่ตายครับ ซึ่งก็เป็นเพราะว่าท้าวเธอได้พรพระอิศวร ครั้งนั้นเทพบุตรคัดค้าน เพราะเกรงจะเดือดร้อน เพราะท้าวอัศกรรณอาจแผงฤทธิ์ร้ายได้ พระอิศวรจึงตรัสว่าถ้าใครจะฆ่าท้าวอัศกรรณให้เอาศพทิ้งลงน้ำครับ พิเภกครับจึงบอกให้พระรามฆ่าท้าวอัศกรรณตามวิธีที่พระอิศวรบอก พระรามจึงสามารถฆ่าท้าวอัศกรรณให้ตายได้ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของรามเกียรติ์ตอนที่ หกสิบหก ครับ ชื่อตอนว่าศึกท้าวอัศกรรณ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ